สวัสดีค่ะ แนวทางหวยลาวนะคะ งวดประจำวันที่ 10 เดือนสิงหา 2563 นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สูตร 4 ตัวปักหลักเรียบร้อยนะคะ 4 ตัวตรง สูตรที่เรานำมาใช้สำหรับงวดนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตรหลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 2 นะคะ บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักหน่วย บวกด้วยหลักหน่วย และบวกด้วย 8 คงที่นะคะ สูตรที่ 2 จะเป็นหลักหมื่นคูณด้วย 2 บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 4 และบวกด้วย 6 คงที่ สูตรที่ 3 นะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 5 บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักหน่วย และบวกด้วย 5 คงที่ สูตรที่ 4 หลักหมื่นบวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 5 บวกด้วยหลัก 10 นะคะ แล้วก็บวกด้วย 8 คงที่ สถิติย้อนหลังของสูตรนี้นะคะ ทั้งหมด 3 งวดนะคะ เดินติดต่อกันนะคะ ก็เริ่มคำนวณตั้งแต่วันที่ 27 นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลังนะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาคำนวณเริ่มต้นกันเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 27 เนาะ ค่ะ มาเริ่มกันที่สูตรที่ 1 นะคะ สูตรที่ 1 หลักหมื่นคูณด้วย 2 นะคะ หลักหมื่นก็คือ 9 9 2 18 ใช้ตัวหลังก็คือเลข 8 นะคะ บวกด้วยหลักพัน หลักพันก็คือเลข 6 บวกด้วยหลักหน่วยก็คือเลข 4 นะคะ และบวกด้วย 8 คงที่ 8 บวก 6 เป็น 14 นะคะ 4 บวก 4 เป็น 8 8 2 16 ได้ 6 สูตรที่ 2 หลักหมื่นคูณด้วย 2 9 2 18 บวกด้วยหลักพันก็คือเลข 6 บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 4 4 4 16 นะคะ ได้ 6 บวกด้วย 6 คงที่ 6 3 18 นะคะ 8 บวก 8 เป็น 16 สูตรที่ 3 นะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 5 หลักหมื่นก็คือ 9 9 5 45 บวกด้วยหลักพันก็คือเลข 6 บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยก็คือเลข 4 บวก 5 คงที่ 5 บวก 5 เป็น 10 ได้ 0 6 บวก 4 เป็น 10 ได้ 0 เหมือนกัน สูตรที่ 4 นะคะ มาสูตรที่ 4 หลักหมื่นก็คือ 9 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 5 หลักร้อยเป็น 2 5 2 10 ได้ 0 บวกด้วยหลัก 10 ก็คือเลข 9 และบวกด้วย 8 คงที่นะคะ 9 บวก 9 9 2 18 8 บวก 8 เป็น 16 คำนวณผลวันที่ 27 นะคะ ผลที่ออกมาก็คือ 6606 นะคะ มาดูผลที่ออกวันที่ 30 ก็คือ 6606 4 ตัวมาครบตามหลักนะคะ คำนวณต่อวันที่ 30 นะคะ วันที่ 30 เดือนกรกฎาคม สูตรที่ 1 หลักหมื่นคูณด้วย 2 หลักหมื่นเป็น 5 5 2 10 ได้ 0 บวกด้วยหลักพันก็คือเลข 6 บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยก็คือเลข 6 บวกด้วย 8 คงที่ 6 2 12 2 บวก 8 เป็น 10 ได้ 0 สูตรที่ 2 หลักหมื่นคูณด้วย 2 5 2 10 ได้ 0 บวกด้วยหลักพันก็คือเลข 6 บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 4 6 4 24 บวกด้วย 6 คงที่ 6 2 12 นะคะ 2 บวก 4 เป็น 6 สูตรที่ 3 นะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 5 หลักหมื่นก็คือ 5 5 5 25 ได้ 5 บวกด้วยหลักพันก็คือเลข 6 บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยก็เป็น 6 เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็บวกด้วย 5 คงที่ 5 บวก 5 เป็น 10 ได้ 0 6 2 12 นะคะ ได้ 2 ใช้ตัวหลัง สูตรที่ 4 นะคะ หลักหมื่นก็คือ 5 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 5 หลักร้อยเป็น 6 5 6 30 ได้ 0 บวกด้วยหลัก 10 ก็คือเลข 0 และบวกด้วย 8 คงที่ 8 บวก 5 เท่ากับ 13 ตัวหลังก็คือ 3 คำนวณผลวันที่ 30 นะคะ ผลที่ออกมาก็คือ 0623 นะคะ ตัวเลขที่ออกก็คือ 6320 ก็คือ 4 ตัวมาครบนะคะ 4 ตัวมาครบ สลับตำแหน่งนะคะสำหรับงวดนี้ มาต่อกันวันที่ 3 นะคะ 3 เดือนสิงหาวันที่ 3 เนาะ สูตรที่ 1 หลักหมื่นคูณด้วย 2 นะคะ หลักหมื่นเป็น 8 8 2 16 ตัวหลังก็คือ 6 บวกด้วยหลักพันนะหลักพันก็คือ 6 บวกด้วยหลักหน่วยเป็น 0 บวกด้วย 8 คงที่ 6 2 12 2 บวก 8 เป็น 10 ได้ 0 สูตรที่ 2 หลักหมื่นคูณด้วย 2 หลักหมื่นเป็น 8 8 2 16 บวกด้วยหลักพันก็คือ 6 หลักหน่วยคูณด้วย 4 หลักหน่วยเป็น 0 คูณอะไรก็ได้ 0 นะคะ บวกด้วย 6 คงที่ 6 3 18 ได้ 8 สูตรที่ 3 นะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 5 8 5 40 ได้ 0 บวกด้วยหลักพันก็คือเลข 6 นะคะ แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยเป็น 0 บวกด้วย 5 คงที่ 6 บวก 5 เท่ากับ 11 ได้ 1 สูตรที่ 4 นะคะ สูตรที่ 4 หลักหมื่นก็คือ 8 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 5 หลักร้อยเป็น 6 5 6 30 ได้ 0 นะคะ บวกด้วยหลัก 10 ก็คือ 2 บวกด้วย 8 คงที่ 8 2 16 6 บวก 2 เป็น 8 เดี๋ยวนะคะ คำนวณพลาดนะคะตัวหนึ่งเนาะ มาเริ่มใหม่นะคะ หลักหมื่นก็คือ 8 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 5 หลักร้อยเป็น 3 นะคะ หลักร้อยเป็น 3 นะ 3 5 15 ตัวนี้ได้ 5 นะคะ มองเห็นไหมเอ่ย เป็น 5 นะคะ แล้วก็หลัก 10 เป็น 2 บวก 8 คงที่ 8 2 16 6 บวก 5 เป็น 11 ได้ 1 1 บวก 2 เป็น 3 ผลที่คำนวณนะคะของวันที่ 3 ก็คือ 0813 ผลที่ออกก็คือ 0138 4 ตัวมาครบนะคะ สลับตำแหน่งกันนะ มาคำนวณต่อวันที่ 6 นะคะ วันที่ 6 เดือนสิงหานะคะ จริงๆแล้วถ้าใครที่คำนวณเป็นแล้วนะคะ ใครที่เคยคำนวณแล้วเนาะ ก็สามารถนำสูตรนะคะคำนวณงวดสุดท้ายได้เลยนะคะ งวดปัจจุบันนะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยคำนวณนะคะ ก็ขอแนะนำนะคะ ให้เริ่มคำนวณไปพร้อมๆกันนะคะ จะได้รู้หลักสูตรเนาะ มาต่อวันที่ 6 เดือนสิงหานะคะ สูตรที่ 1 หลักหมื่นคูณด้วย 2 หลักหมื่นเป็น 7 7 2 16 ได้ 6 นะคะ ใช้ตัวหลังนะ บวกด้วยหลักพัน หลักพันเป็น 0 บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยก็คือ 8 บวก 8 คงที่ 8 2 16 6 บวก 6 เป็น 12 เหมือนตัวเลขมันแปลกๆเนาะ หลักหมื่นคูณด้วย 2 หลักหมื่นเป็น 7 7 2 14 ตัวนี้เป็น 4 นะคะ การคำนวณผิดพลาดอีกแล้วเนาะ สำหรับตัวไหนที่ผิดพลาดนะคะ เพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เลยเนาะ ก็คำนวณสดนะคะ ก็จะมีผิดพลาดกันบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ 7 2 14 นะคะ 14 ได้ 4 ตัวหลัง บวกด้วยหลักพันก็คือเลข 0 บวกด้วยหลักหน่วยก็คือเลข 8 นะคะ แล้วก็บวกด้วย 8 คงที่ 8 2 16 นะคะ 6 บวก 4 เป็น 10 นะคะ ตัวนี้จะได้ 0 เนาะ คำนวณต่อนะคะ สูตรที่ 2 หลักหมื่นคูณด้วย 2 หลักหมื่นก็คือ 7 7 2 14 บวกด้วยหลักพันนะคะ หลักพันเป็น 0 บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 4 หลักหน่วยก็คือ 8 8 4 32 ใช้ 2 ตัวหลังบวกด้วยเลข 6 คงที่เนาะ 4 บวก 6 เป็น 10 บวก 2 เป็น 12 ได้ 2 นะคะ สูตรที่ 3 หลักหมื่นคูณด้วย 5 หลักหมื่นเป็น 7 7 5 35 บวกด้วยหลักพันนะคะ หลักพันก็คือ 0 บวกด้วยหลักหน่วยก็คือ 8 บวกด้วยหลักหน่วยแล้วเนาะ แล้วก็บวกด้วย 5 คงที่นะคะ 5 บวก 5 เป็น 10 บวก 8 เป็น 18 สูตรที่ 4 หลักหมื่นก็คือ 7 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 5 หลักร้อยเป็น 1 คูณ 5 ได้ 5 บวกด้วยหลัก 10 นะคะ หลัก 10 ก็คือ 3 บวกด้วย 8 คงที่ 7 บวก 3 เป็น 10 นะคะ ได้ 0 8 บวก 5 เป็น 13 ใช้ตัวหลังก็คือ 3 ผลคำนวณของวันที่ 6 นะคะ ผลคำนวณออกมา 4 ตัวตรงก็จะเป็น 0283 นะคะ ปักหลักให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปักหลักให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับสูตรนี้นะ สูตรนี้ก็ 3 ตัว 3 ตัวของสูตรนี้นะคะ ก็จะแบ่งได้เป็น 0 2 8 0 2 3 083 นะคะ แล้วก็ 283 สองตัว สองตัวนะคะ ก็จะเป็น 02 08 03 28 23 ครบหรือยังเอ่ย แล้วก็ 83 เนาะ 83 ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ 4 ตัว ปักหลักเรียบร้อยนะคะ 4 ตัวตรงเนาะ ก็จะเป็น 0283 นะคะ 3 ตัว 3 ตัวของสูตรนี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็น 028 023 083 283 ทั้งหมด 4 ชุดนะคะ ส่วน 2 ตัวก็จะเป็น 02 08 03 28 23 และ 83 ทั้งหมด 6 ชุดนะคะ 6 คู่เนาะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลัง ใช้สตินะคะ ในการเลือกนำไปใช้นะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนโชคดีนะคะ ผิดถูกยังไงต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย การคำนวณตัวเลขนะคะ ผิดถูกต้องขออภัยนะคะ ยังไงก็พยายามนะคะ พยายามหาตัวเลขมาแบ่งปันเพื่อนๆ นะคะ มันเป็นสูตรเนาะ เป็นการคำนวณเนาะ ก็มีผิดมีถูกกันบ้างนะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ